เอกสารโบราณ ทั้งจารึก สมุดไทย และคัมภีร์ใบลาน ถือเป็นเอกสารชั้นต้นที่บันทึกสรรพวิทยาการต่างๆ มาแต่อดีต และเป็นหลักฐานทางวิชาการที่สำคัญ อันสามารถนำมาใช้ศึกษาศาสตร์แขนงต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ โบราณคดี สังคมศาสตร์ ตลอดจนภูมิหลังทางอารยธรรม วัฒนธรรม ของสังคมกลุ่มต่างๆ ที่ตั้งถิ่นฐานในบริเวณประเทศไทยมาแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เอกสารโบราณดังกล่าวจึงเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจความเป็นมาและภูมิหลังของสังคมไทย อันถือเป็นมรดกศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าทางการศึกษาของชาติ ในการสำรวจภาคสนามมีวัตถุประสงค์ของการสำรวจดังนี้ 1. เพื่อสำรวจถ่ายภาพและทำทะเบียนเอกสารโบราณ ทั้งคัมภีร์ใบลาน สมุดไทย และจารึก 2. เพื่อจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ เพื่อทำให้ได้ข้อมูลที่สามารถนำไปใช้ต่อในอนาคตได้ 3. เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารโบราณ แก่ชุมชนหรือผู้ดูแลจารึกและเอกสาร อันเป็นการส่งเสริมให้วัดและคนในชุมชน ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของเอกสารโบราณ 4. เพื่อป้องกันเอกสารสูญหาย เพื่อการสืบค้นด้วยทะเบียนและประวัติของเอกสารโบราณ อันถือเป็นการสงวนรักษาสมบัติของบรรพชนและของชาติ 5. เพื่อประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม อักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ อักขรวิทยา และสาขาวิชาอื่น ๆ ที่บันทึกไว้ในเอกสารโบราณ เช่น กฎหมาย เวชศาสตร์ โหราศาสตร์ เป็นต้น ในการสำรวจเอกสารโบราณ อาจลงพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งมาจากเจ้าของเอกสารหรือคนในชุมชน เช่น วัด สถานที่ราชการ เอกชน ที่ดูแลจัดเก็บรักษาเอกสารนั้นๆ หรืออาจลงสำรวจในพื้นที่ที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน ทั้งนี้โดยอาศัยการประเมินอายุสถานที่จัดเก็บ ซึ่งในกรณีนี้อาจจำเป็นต้องขอคำแนะนำจากผู้อาศัยในพื้นที่ เช่น พระสังฆาธิการ เจ้าคณะจังหวัด หรือหน่วยราชการท้องถิ่น ให้ช่วยติดต่อประสานงานเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ในการสำรวจภาคสนามเพื่อถ่ายภาพทำทะเบียนเอกสารโบราณ มีอุปกรณ์สำคัญที่จำเป็นจะต้องเตรียมไปให้พร้อมสำหรับใช้ในการสำรวจดังต่อไปนี้ 1. อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำความสะอาดเอกสาร เช่น ถุงมือยาง หน้ากากอนามัย แปรงขนกระต่าย พู่กัน สำลี แอลกอฮอล์ น้ำมันมะกอก หรือเบบี้ออยล์ เป็นต้น 2. อุปกรณ์ทำทะเบียน เช่น ทะเบียนเอกสาร สายวัด หรือตลับเมตร ปากกา รวมถึงคู่มือในการลงทะเบียนเอกสารโบราณ มีนามานุกรมวรรณคดีไทย หลักเกณฑ์การจัดหมวดและเรียกชื่อหนังสือ ประเภทตัวเขียนทางพระพุทธศาสนา เป็นต้น 3. อุปกรณ์จัดเก็บ เช่น กรรไกร สายสนอง เข็มร้อยสายสนอง ผ้าดิบไม่ฟอก หรือผ้าตามที่หาได้สำหรับห่อคัมภีร์ เชือก ฉลากหน้าเอกสาร เป็นต้น 4. อุปกรณ์ถ่ายภาพ เช่น กล้อง ขาตั้งกล้อง ไฟ ฉาก และอุปกรณ์สำหรับบันทึกไฟล์รูป เป็นต้น ในการลงพื้นที่เพื่อสำรวจภาคสนามในแต่ละครั้ง ผู้สำรวจควรรักษาเวลาไปให้ถึงที่หมายตามกำหนด และเมื่อไปถึงแล้วควรรายงานตัวแจ้งวัตถุประสงค์โดยละเอียดต่อผู้ดูแลหรือเจ้าของเอกสาร เช่น พระสังฆาธิการ เจ้าอาวาส พร้อมทั้งแสดงสำเนาหนังสือขออนุญาตเป็นหลักฐานการขอเข้าปฏิบัติ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว ผู้สำรวจจึงไปยังสถานที่ที่จัดเก็บเอกสาร ในขั้นนี้ผู้สำรวจต้องบันทึกข้อมูล รวมถึงถ่ายรูปสถานที่จัดเก็บเอกสารไว้โดยละเอียด เมื่อผู้สำรวจบันทึกข้อมูลรายละเอียดของแหล่งจัดเก็บเอกสารแล้ว จากนั้นเป็นการประเมินคัดแยกเอกสาร เพื่อประเมินความชำรุดความสมบูรณ์เบื้องต้น วัสดุที่ใช้ในการบันทึก เช่นใบลานหรือสมุดไทย ก่อนที่จะนำไปทำความสะอาด และทำทะเบียนหรือถ่ายภาพเป็นลำดับถัดไป การทำความสะอาดถือเป็นการอนุรักษ์เอกสารโบราณเบื้องต้น โดยคัมภีร์ใบลานสามารถทำความสะอาดด้วยการใช้แปรงขนกระต่าย ปัดฝุ่น หรือในกรณีที่ใบลานนั้นสกปรก สามารถใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดลงบนใบลานนั้นได้ รวมถึงการเปลี่ยนสายสนองใหม่เป็นต้น สำหรับสมุดไทยทำความสะอาดได้ด้วยการปัดฝุ่น หรืออาจจะอนุรักษ์เบื้องต้นในกรณีที่สมุดไทยเล่มนั้นชำรุดเสียหาย การทำทะเบียนเอกสารโบราณ เป็นการบันทึกลักษณะจำเพาะของเอกสาร ตั้งแต่สถานที่พบ สภาพเบื้องต้น วัสดุที่ใช้บันทึก ขนาด จำนวนหน้าของเอกสาร เส้นอักษร ตัวอักษรที่ใช้บันทึก ตลอดจนหมวด หมู่ ของเอกสาร ตามหลักวิชาการของสำนักหอสมุดแห่งชาติ การถ่ายภาพเอกสาร ถือเป็นวิธีการรักษาเอกสารต้นฉบับอย่างหนึ่ง ทั้งนี้เพื่อให้สามารถนำกลับมาศึกษาค้นคว้าได้ในภายหลัง ดังนั้นในการถ่ายรูปจึงควรให้ได้รูปที่มีความละเอียดสูงสุด เพื่อสะดวกต่อการนำมาใช้และเผยแพร่ต่อในภายหลัง เมื่อทำทะเบียน ถ่ายภาพเอกสารแล้ว ผู้สำรวจควรจัดเก็บเอกสารโดยการมัดหรือห่อให้แข็งแรง จากนั้นจึงนำกลับไปเก็บยังแหล่งเอกสาร หรือสถานที่ตามแต่เจ้าของเอกสารจะจัดเตรียมเอาไว้ ในการปฏิบัติงานภาคสนาม ผู้สำรวจควรทำงานด้วยความระมัดระวัง เคารพต่อเอกสารและสถานที่ ควรถ่ายภาพกระบวนการทำงานแต่ละขั้นตอนไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้ ผู้สำรวจควรอธิบาย ทำความเข้าใจกระบวนการทำงานต่อเจ้าของเอกสาร รวมถึงแนะนำวิธีการดูแลอนุรักษ์เบื้องต้น เพื่อให้สามารถจัดการกับเอกสารในความดูแลของตนได้ เอกสารโบราณมีคุณค่าในฐานะเป็นเอกสารชั้นต้น และเป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาองค์ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี อักษรศาสตร์อักขรวิทยา ตลอดจนองค์ความรู้อื่นๆ ที่บันทึกไว้ในเอกสารโบราณ ทั้งด้านเวชศาสตร์ โหราศาสตร์ สัตวศาสตร์ ธรรมคดี การสำรวจทำทะเบียนเอกสารโบราณ จึงถือเป็นการรักษาต้นฉบับ และยืดอายุของเอกสาร ด้วยการถ่ายภาพ ตลอดจนการทำฐานข้อมูลดิจิตอลเพื่อเผยแพร่เอกสารแก่ผู้สนใจได้ศึกษาค้นคว้า โดยไม่ต้องใช้เอกสารต้นฉบับ อันอาจทำให้เกิดการชำรุดเสื่อมสภาพได้ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชา การสำรวจและเก็บข้อมูลจารึกและเอกสารโบราณ ซึ่งข้อมูลเอกสารโบราณที่ได้นั้น สามารถนำมาศึกษาเพิ่มเติมในภายหลัง ดังมีนักศึกษานำมาศึกษาเป็นรายงานการค้นคว้าเฉพาะบุคคล ตลอดจนนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการศึกษาวิจัยของคณาจารย์ในภาควิชา อันอาจถือได้ว่าเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ในเอกสารโบราณสู่สังคมปัจจุบัน